ค่ะพี่น้องโอ้ช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน Official ค่ะ เดี๋ยวมาฟังซีรีส์กับ บ่แซม ก็เลยสิบ่ไปง่ายดอกเบิ่งสุดอันเพิ่นอันอิหยังก็
นะ
ฮิปฮอป
สิเตยเพลง
วากวาก
เตยเพลงแฟนบ่ว่าว่าฉันบ้าง
พี่หอดว่า
วันเก่าเบาดอก เขามันแต่เขา เขาที่ล่ะ เป็นเช่นนี้
เอ้างานที่
เขามองไงปะ
มึงหันปิดแล้วไอ้เขาเอาออกเฮ็ดหยัง
ป่าเขาสวนยางเลย
แม่นอยู่เขาป้าเขาดง
ขี่แตกใช่ไหม
เออเบิ่งลูกพี่กำลังกุ๊กกุ๊กกลัวกลัวมื้อนี้คือมาตะเวียงตะเวนแถวบุเออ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 พ่น
มาหลัง
ที่ยืนกับจิบอยู่ทับชา มีลีลา
คือทรงคือแท้
แต่ยืนกับพิษบัวหนามือจะเต็ม
เออนอนไสนอนบ้านติมื้อเช้า
นั่น
เปิด
จะมา
ไปว่าจอดมื้อเช้านี่จอดซื้อของแม่นบ่แล้วก็ไปนำหาบ่
แม่เขาคือบ่มีอันแก้วกินบักอันนี้วะ
ปอนครับ
แก้วมันอยู่ในถุงมะขามแม่บ่ได้ถืออันถุงมะขามมานำ
เมื่อบักสมอเขาจะเอามาบ่
บักอันทุกโลก
มากระทกโลก
ทุกโลกบ่ได้
เออ
แต่มัน
โอ้ยจะบอกสมมาด้วยยายปานนี่เนาะตายห่า
โอ้ยอย่าว่าบักสมมอเถอะ
ทงแบบนี้
รุ่นนี้ฆ่าคอตายคัก
ทงแบบนี้ไม่ต้องมีต้นบักสมอนะ
ๆฮะ
ทงไปแต่มีต้นบักสมอ
เราอยากได้นี่เราถามหา
แม่น บัดมื้อเอามาบ่อยากดอก
เออมันมือเอามาเป็นถุงเลย
เอาไว้ให้
มือ
ยายแล้ว
มาบ้านบ่สแหม
โอ้มื้อสิมันจะแหม่บ่
พี่น้องก็มาหลายเพิ่นก็บุกกลัวบ่ได้นอนรถ เศร้าเมื่อแล้วล่ะ
ติ เอาก็คนดังกายก็รอเนาะ
บ่พี่น้องหลาย
ก็จะว่าเฮ็ดแนวกิน
พี่น้องมาแต่กรุงเทพ
อืม
ปรุงทำหานเคียงปรุงบ่เห็นเลยได
โอ้
พี่น้องมาแต่กรุงเทพ
ปลุกไปแจ่
บุกของเลยวะ
แม่นบ่
เมื่อยนะ
ปลุกไปแจ่บ่
บุกแย่ บุกแย่ล่ะต้องบ่เอาน้ำเขาเจ้า
เอาว่าแล้วตัวมาตรงเทียบตะเกาเอิ้นกันแจ่โลด
อีหลีดิ
บ่มีหยัง
สิได้เช้าเมื่อนอนเฮือนล่ะ
แม่นบ
เปลี่ยนเราแล้วก็ลาบหัวเนาะ
่
ขาดบ่ได้
บ่เสีย บ่เสีย
ยังก็ ลาบงัว
แก่เราแล้วก็ลาบหัวมาจากกรุงเทพอ่ะ
อืม
เนื้อว่านี่ขาดบ่ได้เนื้อว่า
ไว้ อีกระตือท่วงทางหมดแล้ว
โอ้ยส่งคือไรถอยเบิ่งกินซุมื้อเอาโลด ไอ้เอกมา
อย่าว่าอย่า
โอ้ตายตาย
เอาไอ้
ไอ้เอกมาจอบเราเลาะเจ้า
พระเอกมาจอบเจ้าสองรอบไปได้แล้วซื้อหมูมาสองตัว
รอบนึงแล้วเรามานั่งเฝ้าว่า
หมู
หมูมาหันน่ะ
แม่น เราสิเอามาย่าง
ตัวบอกแม่ ไอ้กินเอาไอ้เด้อไปทั้งหมด
ดักไฟนี่ไปหมด
จะเก็บเจ้าเอาหัวเอาหมูมาให้เลย
เจ้าน่ะไปหาหมองขี่ก้อนน่ะนะ
เออ
ไอ้เอาลิ้นมากคนได้คนมักกินลิ้น ลิ้นแม่ไอ้ลิ้นแม่ปาดมาจังหน่อยได้ได้
เจ้าคือผู้นำผู้แทนหมู่บ้านเลยดิห้องมาหลาย
เออเพราะว่าแล้วเอิญตาเจ้าไปกินดิ
เอ้า
อีหลี
อะไรกล้องกูมันหลุดออกจากไสนี่ เดี๋ยววะ
สันทั้งเครื่องเลยบ่
จักแล้ว
ตาไม่ดีเด้
ใช่อ่ะ
เอ้าเครื่องรู้
นี่แหละของข่อยกระห่างอย่างอะไรมันรุดนี่ล่ะ
เอออ c เซสซอรี่มันหลายผลแล้วสื่อไปแล้วสื่อคนละหม่องละบอล
โอ้ได้รู้ป่ะ
เอามาเมืองนั่นนั่นแม่นขังเทิงบ่นั่น
นี่ป่ะ ไม่ใช่นะ ตรงนี้ป่ะ
บอกภาษาไทยใช่แน่
เอ้ยไม่ใช่นะ เอ้าก็ไทยคอมเมนต์ไง ไทยคอมเมนต์
โอ้เจอแล้วตรงนี้นี่เอง
บอกจะเสีย
จุ่มดัง
กลับมาใหม่จ้าพี่
โอ้ยไม่อีกแล้วเพี้ยนไง
เอา เพลงนี้บ่ติดดอกเพลงไอ้ไหมบ่ติด
เออมึงสิ ฮะ
เพลงไหมบ่ติด
แมนมอ
เราปล่อยลิขสิทธิ์แม่นครับ
ปล่อยเลยเด้
เออไผร้องก็ได้
แมนบ่
ให้ลองอะไรแล้วแต่ว่าเรา
เออกับว่าปล่อยลิขสิทธิ์แล้ว
สีแดงจึงคือ
<laughs>
ดังเรา2.7 ล้านเราสีสาวอำนาจเราเพลงนี้
ปล่อยมือเหิง
มันก็ม่วนเนาะว่าได้อาทิตย์หนึง
ขึ้นฉากจากทุ่มครับประมาณเที่ยงคืนค่ะพี่น้องเที่ยงคืนเกิงตีหนึ่งจ้า
หาเลิกที่หนึ่งบ่
อิหยัง
ยัง จะขึ้นเลิกที่
คอยออกฉาก
โอ้
<laughs> คอยบ่ได้บอกแล้วเจ้า
นึกว่าเลิกที่หนึ่ง
โอ้ยเขียนนะสัน
มาเลิกตีหนึ่งอีหยัง
โอ้
บ้านเฮามันมีเลิกตีหนึ่งอยู่บ่ คันบ่มาลืมบึมบัมแต่มาลืมบึมบัมแต่แท้ก็ยังแจ้งคือเก่า
ยังก็ละจวดยังกับแม่พูดเลยว่า
มีกันกับแจงเขาดิเลย
ไอเอกขึ้นไฟมาวะ ฮัลโหลยังวะ เหมือนฝรั่งมาหรือไม่พูดเลยบอกว่า
อีบาท
ไอเสี่ยมขึ้นไป
อีบาท
ไอ้บรรลุยังวะ
โอ้
สวัสดีครับพี่เจงก็ว่าไหม
ประเทศไทยไหม
หนาวใช่ปะมึงประหยัดไม่เหี่ยวได้ลมพัดแดดแรง
ว้าย
ลมพัดดาบไฟเย็นเลยแบบ ผู้ใดกอดกัน
ใช่ล่ะ
กับผู้ใดผู้ใหญ่หลง
เพิ่นก็บ่ยังหลอดจ้ะ
ขออวยพรให้เจ้าไปสมหวังทุกอย่าง
เออ ขอบคุณค่ะ
คนคือหลายแล้วตัวนี้ เขาคือมาปิดสังกะสีแผ่นที่เฮาเนี่ยคือแม่
หลายไป
เขาเปิดระบายอากาศ
เราได้แล้วเขาเปิดเราเนี่ย
เปิดระบายอากาศ
บ่แม่นเขาเจ้าเปิด ให้หยังวะ
นั่นแล้วว่าอัดปิดเราได้เปิดให้เนี่ย
เปิดระบายอากาศ
บ่แม่นบ่แม่นรถปามนานมาติ
มาอยู่
เจ้าคือบ่ปิด
ว่าเพิ่นเปิดทางหรือเปล่า
ไม่เปิดขาเจ้าภาพ
เพราะมันมีช่องเขาแล้วเด้
เหี่ยว
มันมีที่เข้าแล้ว
เหี่ยวก่อน
กูก็เขาว่าสอดจอดรถดีเลยวะ
นอกจากเปิดข้างหน้าเข้าอย่างเดียว
เฮ้ย
ให้คำ
เก็บ
อะ
กูก็เขาว่าสอดจอดรถดีเลย
ก็เจ้าก็บอกอยู่ ก็มันก็เข้าข้างหลังก็เขาลงมาจอดข้างหลังนี่ได้อยู่
ไอ้เอ๋มาทางหลังบ่
ตาม GPS อันสุดท้ายล่ะเขาไม่ได้ส่งทางบอก
แต่ข่อยบ่อยากมาพี่ข่อยย้านมันลงทงหน้าข่อยก็มาลงหันข่อยก็ลงทงหน้าคือเก่า
หมด โอ้จะลงมาจอดนี่เลย ว่าเลยตัวนอนเลย
คือลงฉากมาก
มันไปวนอยู่ในบ้านพุ่นมานำมันหมุด บาด จอดอยู่ข้างโรงสีพุ่น
เอา รุดไปครับ
ข้างโรงสีในบ้านแม่บาด
กราบสวัสดีครับแฟนๆพี่น้องชาวดอกจิกพี่น้องชาว
อันที่มึงปากให้อยู่ในอัน กลุ่มแหม
วันดีวันดี
ตำบล
แม่ไอ้
ดินแดง แฟนๆจากทุกๆสถานที่
ข่อยเห็นรถสีเทาข่อยมุ่งหน้าไปเหี่ยวข้างรถสีเทา
ครับ กระแสเสียงที่แฟนๆได้ยินอยู่ในขณะนี้
ไปแล้ว ก็ย่างไปรถนั่นล่ะเอาสู่บ่สวนกันติจังว่าซั่น
คือกระแสเสียงจากเวทีทำการแสดงสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ว่าสิตัวเราว่าข่อยไปเหี่ยวข้างรถเรา เพื่อนเราตกแกตื่นว่ามึงไปเหี่ยวข้างรถกูเหี่ยว
ครับตอนนี้เวลาทำการแสดงก็ใกล้จะถึงกันทุกขณะทุกขณะเข้ามาแล้วครับขณะนี้ทางผู้หลัก
เหี่ยวก็ได้แต่ว่าอย่าเหี่ยวใส่ล้อรถ
คือจังตลาดชัชวานเนาะไปเหี่ยวใส่รถเราไปเหี่ยวหน้ารถเราเลยแม่
ผู้ใหญ่ ครับท่านประธานในงานก็กำลังเดินทางครับที่จะขึ้นสู่เวที
นั่นเดี๋ยวมาแล้ว
ครับแจ้งจุดประสงค์ของงานสำหรับค่ำคืนนี้ขอบคุณทุกกำลังใจครับขอบคุณทุกไมตรีความรักความอบอุ่นแฟนๆพี่น้องวันนี้มาสนุกสนานสัมผัสกับการแสดงของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ถือเป็นอีกนิมิตหมายหนึ่งส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันแล้วกันเนาะครับยังไงก็วันนี้เรามาเอาบุญเอากุศล
สิมาละติ โอ้ หนาวเถอะดิ สมมติว่าเราจะรู้สึกว่ามันไม่หนาว เนาะ
เนาะ
กันแล้วกันเนาะ
ร่วมกัน ครับการแสดงของพวกเราก็
อืม
เอาบุญเอากุศลอย่างนั้นบุญติเนี่ย
จะถึงเวลาแล้วนะครับกราบเรียนท่านพิธีกรในพิธีการครับเรียนเชิญด้านหลัง
บ่
ก็แม่น
เวทีครับเพื่อ
บุญหยังบุ
คือว่าพอข้าเอามาลงซื่อ
จะได้นำเรียนท่านประธานครับผู้หลักผู้ใหญ่ครับวันนี้ครับFC
ป๋ามาแล้ว
แฟนคลับตอนนี้ก็หลั่งไหลกันมาครับเดินทางมาถึงแล้วก็ซื้อบัตรซื้อตั๋วเดินในกันได้เลยครับผม
เพราะฉะนั้นเรา
วันนี้สนุกสนานกันถึงสว่างครับขอบคุณทุกกำลังใจผู้หลักผู้ใหญ่
ใส่ยัง
เอ๊ะ ไม่ใช่หรอก นี่แต่เสียงแหล่ๆเลยหายหรอก
เสียงกันเลย
คักเติบอยู่เด้
กูก็ว่าอยู่นี่ล่ะ
นั่นโทษที่ดีว่าชีวิต
คักเติบเด้กระเสียง
<coughs> แหล่ฮอดอั่น เสียงกูมานายแท้เอาล่ะค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะสวัสดี
ครับตอนนี้ทางท่านพิธีกร
พี่น้องครับ ขออนุญาต
ครับในพิธีการ